มาอั่น นั่นซั่น บอกสอนผมหงอกได้ไหม
เฮ้ เอ้า ไก่เนาะ
แม่มันนี่มันผมหงอกแม่มันก็คือบ่คือถอนบางใดๆนี่
ยากนำลูกมื้ออื่นมื้ออื่นแฮ่งบ่ได้ไปไสเลิกเร็ว
แต่ผมหงอกอยู่นี่
เลิกเที่ยงครึ่ง วันพุธ
มันคือก้มลงก้มลงสิเดี๋ยวนี้
แม่กับลูกเฒ่าสากัน
แม่ก็สิเขาลงลงเฟียดนี่สิ ความสมควรว่าลูกสิมาถอนให้แม่ แล้วว่ามามาให้แม่ถอนให้แล้วมันมาเงิดหลายแท้ โอ้ย
Utenom som jeg ser sånn. Utenom svømmeabonnementet.
Ja, det som er litt dritt for meg, er at jeg kommer alltid over ti kilowattimer.
Ja.
Og da betaler jeg
อันมันเป็นหยังผมหงอกมันจะมักมักมาขึ้นหม้องนี้แท้หึ
Ja.
หม้องกระโดนหม้องนี้แหม
Her ser du.
แม่หอมหลายๆจนแม่หอมบ่อยากนั่นแล้ว
Mm.
Nå får jeg, nå får nå vet jeg re- reelt hva jeg har, hva det koster til nå, for det er inklusiv nettleie.
มันมักไปขึ้นหม้องจอมน่ะ
Koster inklusiv nettleie, det var det ikke før.
แต่กี้ไก่ถอนให้เจ้าคือกัน
เอา มันมาจอมเสียเนาะอันนี้มันกระโดนเด้อ
ของเจ้าคือกันเป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่หั้น
Mm.
Ifra ti til femten koster seks hundre og nitti.
Mm.
Og det er
เฒ่าแล้วเนาะแต่ลูกก็เป็นบ่าวแล้ว
får du det for hele
Ja.
Det er jo svindel.
ยังจะเท่าอีกต่อไปอีก
Ikke sant? Og så ligger jeg på ti komma tjueni.
บางคนเพิ่นก็ว่าไก่เห็นแต่อีหล่าเนาะเขาก็ว่ามีลูกผู้เดียว
Syv hundre.
เมื่อวานเราอยากกินตำบักหุ่ง บอกทำไมไม่ตำกินเองล่ะลูกเป็นกุ๊กก็ได้เอ้าเป็นกุ๊กก็เป็นกุ๊กอาหารฝรั่งบอกว่าติ ตำไม่อร่อยเหมือนแม่ยังว่าไปอีก
หาเที่ยได้เมียน็อตหาเที่ยได้เมียน็อตเฮ็ดจั่งใดล่ะเลาสิได้ นั่นเนาะเมียน็อตสิบ่กินตำบักหุ่งนำพู้นติ
ไง ผู้ใดมาเป็นลูกไผ่ไก่ต้องกินตำบักหุ่ง
<laughs> ต้องกินตำบักหุ่งเป็นติ
อืม
รถมาเก็บอันนั้น มันแต่เส้นจ้ะ
แล้วตัวคือถอนออกถอนออกมันหลายแต่
หลายเฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดดอกมื้อนี้ มันต้องมาอีก
โดนแล้วเว้ย
ต้องมาอีก
ยากแต่นำมันนั่นหลายก็
ยากแต่นำอั่น YouTube หลาย พู้นน่ะ จ้ะ ป๊าดจักหน่อยนี่
ซุมื้อ
อั่นยายจันหอมสิบ่เอิ้นยายไก่พู้นเดะ
เอ้าแม่ไก่นี่ยังว่าดีเดะจักหน่อยแม่นยายไก่
คันเขาเอิ้นยายไก่แล้วเครียดหัวฟาดหัวแฟงให้เบิ่งหัวเจ้าของซะก่อนเด้อ พู้นน่ะ ผมงอก ผมงอกมีแต่เส้นงามงามคือบ่หลกผมดำออกเตี้ย
Fram til nå er
เอาแม่นผมงอกไว้เปียงนะ จักหน่อยมันยังคือแม่ยายหอมแม่ยายหอมแต่กี้ถอนผมขาวออกเอาผมดำไว้ซุมื้อนี้แม่นถอนผมผมดำเอาผมงอกไว้
ให้มันแซมกันเป็นไฮไลต์ไปเลย
ก็ให้ได้ไปเลยนี่แหล้วคือแม่ยายหอมนี่ บ่ยอม มันคนเรา มันต้องไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติให้เรามาแบบนี้มันก็ต้องแบบว่าคนเรามันต้องเฒ่า
Du kan sikkert
โอ้ถ้าย้อมต้องย้อมทุกอาทิตย์เห็นบ่หมู่ไก่น่ะต้องย้อม
อืมยอมบ่ได้ดอก
Å ja, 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 men ja.
อันนี้ไก่ยังถึง
บ่ยอมแล้วยอมแล้วผมมัน
Ja, det, det lønner seg.
บัดนี้เราก็มาอาบน้ำร้อนอีกต่างหากบัดนี้มันก็ผมมันก็
Minus.
Ja.
Men det er lenge siden jeg har vært minus.
แข็งบัดนี้ พอแล้ว
Ja, det, det er jo det.
Ja, men det kan godt være at det blir mer av det i, i sommer.
Ja.
อย่าลืมกระเทียม ถุงบักใหญ่กระเทียม อย่าลืมบอก
Så du fant det å reise?
โอ้ยแต่นั่นก็กินหาก็หมดถุงบักใหญ่นี่เหม็นเฮิงๆมันหั้งแซ่บ
Ja, det gjorde jeg.
อีแม่ซื้อแบบแกะมาแล้ว ที่แรกว่าสิมาเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมห่าเราไปเมืองไทยมันก็สิเสียนะ
Mye på de her flyturene.
สองเดือนกลับมาจั่งสิมานั่นมาอีแม่สิเฮ็ดมาแต่เมืองไทย
Så det er jo
สิเฮ็ดพริกเผามาซั้นเดะ
greit hus å ha, ikke sant. Det er jo
Jeg gleder meg til å komme tilbake igjen i huset der.
Ja, det var aircondition og
Ja.
til og med øl og røyk og
Ja, det er veldig bra, det.
Det er kjekt. Så kan du bestemme om du røyker
จ๊ะเอ๋
Ja.
Være der og kjøre rundt og
มาให้ยายถอนผมงอกให้พี่น้อง
Fra flyplassen og ned, det er bare to timer.
To timer, ja. Mm.
ทางไหนมาหาแม่ล่ะว่ามามาไก่สิถอนผมงอกให้บ่ว่าจักเที่ย
นี่
พริกหลายโพด
På flyplassen i Bangkok og så ned.
Ja, så det der jeg elsker å
เลาเฮ็ดผัดอันนั้นแล้วล่ะติ
Nei, ikke ja, ja, ja,
วิซูวิ